เฮียยัดแม่งได้ตัวใหญ่แล้วครับอุ้ยพี่น้องอุ้ยเฮีย เดี๋ยวไปเอาถังครับ ปล่อยมาเล่นก่อนนู่นเห็นยัง โหตัวใหญ่ ปล่อยมาเล่นก่อนครับให้มันเล่น เฮียตำปูดีวะ โอ้ โอ้ย ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ ใหญ่ครับยังอยู่ยังอยู่ ไหนแล้ววะ เออนี่ยังอยู่ยังอยู่เว้ย อยู่เว้ยอยู่เว้ย เดี๋ยวตอนเอาขึ้นมาเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ เดี๋ยวที่ซ้อนปลามาก่อน ไหนวะ เดี๋ยวสต็อปไปก่อนนะครับ ใช่ได้
ก็บอกแล้วปลาอยู่นั้นจริงๆอ้วนอยู่ตรงนั้นแหละ มาสายไป
อดีโอ้ยอยู่ <laughs>